ลดน้ำหนักแค่กระปุกนี้กระปุกเดียวเจ็ดเม็ดเจ็ดวันไขมันนี่ burn สุดๆสามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เลยครับ
เฮ้ย นี่ทำอะไรเนี่ย
ถ่ายคลิปลง TikTok ไงฮะ
แล้วทำแบบเนี้ยขายได้บ้างไหม
ไม่ได้อะทำมาสองเดือนแล้วยังไม่ได้ยอดเลย
รู้ไหมเนี่ยมาถ่ายแล้ว overclaim แบบเนี้ยไปการันตีเจ็ดเม็ดเจ็ดวันเห็นผลลดทันทีเจ็ดกิโล พวกเนี้ย TikTok เขาห้ามเลย แล้วเนี่ยคนดูมีบ้างไหม
ยังไม่รู้เลยฮะเห็นมันขึ้นเตือนมาไม่รู้ว่าเตือนอะไรมา
เอ้าก็เนี่ยมันเตือนบอกว่าเรา overclaim ไง เนี่ยแล้วยอดวิวเนี่ยมันเยอะไหม
ก็คนสองคนมากสุดห้าคนเลยค่ะ
<laughs> คนเอง แล้วเราก็ทนทำมาอย่างนี้เนี่ยนะ
ครับผม
รู้ไหมที่ไม่มีคนดูเนี่ย เพราะมันผิดกฎของ TikTok มันเลยแบนลดการมองเห็นลง
อ้าวแล้วทีนี้ผมต้องทำยังไงฮะ
คือเราต้องห้าม overclaim ห้ามการันตีเป็นจำนวนผลลัพธ์ ห้ามให้คำมั่นสัญญากับลูกค้า เราสามารถขายอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ยทำได้ ผิวทำได้ before after ทำได้ แต่ต้องขึ้นผลลัพธ์ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล แค่นั้นเอง
อ๋ออ่าถ้าอย่างผมพูดว่าตัวนี้ช่วย burn ไขมันได้ไหมฮะ
ได้ แต่อย่าการันตีว่า เจ็ด วันเห็นผล เจ็ด วันลดทันที ห้า กิโลอย่างนี้เขาไม่ให้ทำ ใครขายอาหารเสริมแล้วยังขายไม่ได้ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ